สวัสดีครับ องค์นี้คือพระปิดตาหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับ เป็นเนื้อผงคลุกรักนะครับ แล้วก็จุ่มรักแดงอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ก็มีมวลสารมงคลโสรสของหลวงปู่เอี่ยมนะฮะ แล้วก็หลวงปู่กลิ่นนะฮะที่เป็นเจ้าวาดก่อนหน้านะครับ เรียกได้ว่าหนึ่งองค์นะฮะ มีพุทธคุณทั้งสามคณาจารย์เลยนะครับ ของวัดสะพานสูงนะฮะ นี่นะฮะเป็นพิมพ์ตะภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพันเอกกันสักนิดหนึ่งนะครับนะฮะองค์นี้นะครับพระปิดตาองค์นี้ก็แบ่งปันพุทธคุณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวเข้ากล้องใหญ่นิดนึงนะฮะดูดูเนื้อหาด้วยพันเอกนิดหนึ่งนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บสะสมนะครับ เพราะว่าพุทธคุณหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยนะครับมีความเข้มขลังนะครับ มีทั้งทางด้านสายคงกระพันนะฮะเมตตามหานิยมค้าขายดิบดีนะครับนี่นะโอ้โหดูนะครับเนื้อพระเรียกได้ว่ามีความเก่านะครับมีประกายอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับพระทำเทียมเลียนแบบอย่างสิ้นเชิงนะฮะนี่นะมีเปลือกนะครับมีไข่นะฮะมีไข่ที่เป็นมวลสารที่ขับขึ้นมานะครับนี่นะฮะให้ดูความเก่าไข่ที่ขับขึ้นมาก็เริ่มเป็นอะลาโกไนท์แล้วนะครับเพราะว่าเป็นพระที่ถือได้ว่าเป็นมวลสารที่ทำจากปูนเปลือกหอยเหมือนกันนะฮะนะครับเป็นเนื้อผงโอเคครับสวัสดีครับ